11 สัจจสังยุตสมาธิวรรคที่ 1 สมาธิสูตร ข้อ 1654 ผู้มีจิตตั้งมั่นย่อมรู้ตามความเป็นจริง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิ ภิกษุผู้มีใจตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ตามความเป็นจริง ย่อมรู้อะไรตามความเป็นจริง ย่อมรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เธอทั้งหลาย จงเจริญสมาธิ ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ตามความเป็นจริง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อความรู้ตามเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธ นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อ 1655 ผู้หลีกเร้นอยู่ย่อมรู้ตามความเป็นจริง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย จงถึงความ ประกอบในการหลีกออกเร้นอยู่ ภิกษุผู้หลีกออกเร้นอยู่ ย่อมรู้ตามความเป็นจริง ย่อมรู้อะไรตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เธอทั้งหลายจงถึงความประกอบในการหลีกออกเร้นอยู่ ภิกษุผู้หลีกออกเร้นอยู่ย่อมรู้ตามความเป็นจริง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ละถึงนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ผู้ออกบวชโดยชอบเพื่อรู้อริยสัจสี่ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็กุลบุตรเหล่าใดเหล่าหนึ่งในอดีตกาลออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ กุลบุตรเหล่านั้นทั้งหลาย กุลบุตรเหล่านั้นทั้งหมดออกบวชแล้วเพื่อรู้อริยสัจสี่ตามความเป็นจริง กุลบุตรเหล่าใดเหล่าหนึ่งในอนาคต จักออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ กุลบุตรเหล่านั้นทั้งหมดจักออกบวชเพื่อรู้อริยสัจสี่ตามความเป็นจริง กุลบุตรเหล่าใดเหล่าหนึ่งในปัจจุบัน ออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ กุลบุตรเหล่านั้นทั้งหมด ออกบวชอยู่เพื่อรู้อริยสัจสี่ตามความเป็นจริง อริยสัจสี่เป็นไฉนคือ ทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ก็กุลบุตรเหล่าใดเหล่าหนึ่งในอดีตกาลละถึงในอนาคตกาลละถึงในปัจจุบันกาลออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ กุลบุตรเหล่านั้นทั้งหมด ออกบวชเพื่อรู้อริยสัจสี่นี้แล ตามความเป็นจริง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็กุลบุตรเหล่าใดเหล่าหนึ่งในอดีตกาลออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ รู้แล้วตามความเป็นจริง กุลบุตรเหล่านั้นทั้งหมดรู้แล้วซึ่งอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงกุลบุตรเหล่าใดเหล่าหนึ่งในอนาคตกาลออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ จักรู้ตามความเป็นจริงกุลบุตรเหล่านั้นทั้งหมด จักรู้ซึ่งอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงกุลบุตรเหล่าใดเหล่าหนึ่งใน ปัจจุบันกาลออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบย่อมรู้ตามความเป็นจริงกุลบุตรเหล่านั้นทั้งหมด ย่อมรู้ซึ่งอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงอริยสัจสี่เป็นไฉนคือ ทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจ ก็กุลบุตรเหล่าใดเหล่าหนึ่งในอดีตกาลละถึงในอนาคตกาลละถึงในปัจจุบันกาลออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบรู้ตามความเป็นจริงกุลบุตร เหล่านั้นทั้งหมด รู้ซึ่งอริยสัจสี่เหล่านี้ตามความเป็นจริงดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ละถึง นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็สมณะและพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในอดีตกาล รู้ตามความเป็นจริง สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใด เหล่านั้นทั้งหมดรู้แล้วซึ่งอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในอนาคตกาล จักรู้ตามความเป็นจริง สมณะหรือ พราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมด จักรู้ซึ่งอริยสัจสี่ตามความเป็นจริงสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่านั้น ในปัจจุบันกาลย่อมรู้ตามความเป็นจริงสมณะหรือพราหมณ์ เหล่านั้นทั้งหมด ย่อมรู้อริยสัจสี่ตามความเป็นจริงอริยสัจสี่เป็นไฉนคือ ทุกขอริยสัจละถึงทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในอดีตกาลละถึง ในอนาคตกาลละถึงในปัจจุบันกาลรู้ตามความเป็นจริงสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมด รู้ซึ่งอริยสัจสี่เหล่านี้ตามความเป็นจริงดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้สมุทัย นี้นิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในอดีตกาลประกาศแล้วซึ่งตน ประกาศแล้ว ซึ่งสิ่งที่ตนรู้แล้วตามความเป็นจริงสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมดประกาศแล้วซึ่งอริยสัจสี่ว่า เป็นสิ่งที่ตนรู้แล้วตามความเป็นจริงสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในอนาคตกาลจะประกาศสิ่งที่ตนรู้แล้วตามความเป็นจริงสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมดจะประกาศอริยสัจสี่ว่าเป็นสิ่งที่ตนรู้แล้วตามความเป็นจริง สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในปัจจุบัน ประกาศอยู่ ซึ่งสิ่งที่ตนรู้แล้วตามความเป็นจริงสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมดประกาศแล้ว ประกาศอยู่ซึ่งอริยสัจสี่ว่าเป็นสิ่งที่ตนรู้แล้วตามความเป็นจริงอริยสัจสี่เป็นไฉนคือ ทุกขอริยสัจสมุทัยอริยสัจ นิโรธอริยสัจทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจก็สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งในอดีตกาลและถึงในอนาคตกาลและถึงในปัจจุบันกาลประกาศ สิ่งที่ตนรู้แล้วตามความเป็นจริงสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมด ประกาศอริยสัจสี่เหล่านี้ว่าเป็นสิ่งที่ตนรู้และ เป็นสิ่งที่ตนรู้แล้วตามความเป็นจริง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ ละถึง นี้ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย จงอย่าตึกถึงอกุศลวิตกอันลามกคือกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตก ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะวิตกเหล่านี้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ใช่พรหมจรรย์เบื้องต้น ย่อมไม่เป็นไปเพื่อความหน่าย ความคลายกำหนัดความดับความสงบความรู้ยิ่งความตรัสรู้นิพพาน ก็เมื่อเธอทั้งหลายจะตึก พึงตึกอย่างนี้ พึงตึกว่านี้ทุกข์ นี้สมุทัย นี้นิโรธนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะความตึกเหล่านี้ประกอบด้วยประโยชน์เป็นพรหมจรรย์เบื้องต้น ย่อมเป็นไปเพื่อ ความหน่าย ความคลายกำหนัดความดับความสงบความรู้ยิ่งความตรัสรู้นิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ ละถึงนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงอย่าคิดถึงอกุศล และจิตอันลามกว่าโลกเที่ยงโลกไม่เที่ยงโลกมีที่สุดโลกไม่มีที่สุด ชีพก็อันนั้นสรีระก็อันนั้น ชีพอย่างหนึ่งสรีระก็อย่างหนึ่ง สัตว์เบื้องหน้าแต่การตายเพราะกายแตกแล้วย่อมเป็นอีกสัตว์เบื้องหน้าแต่การตายเพราะกายแตกแล้ว ย่อมไม่เป็นอีก สัตว์เบื้องหน้าแต่การตายเพราะกายแตกแล้วย่อมเป็น อีกก็มีย่อมไม่เป็นอีกก็มีสัตว์เบื้องหน้าแต่การตายเพราะกายแตกแล้ว ย่อมเป็น อีกก็หาไม่ได้ย่อมไม่เป็นอีกก็หาไม่ได้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะความคิดนี้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ใช่พรหมจรรย์เบื้องต้น ย่อมไม่เป็นไปเพื่อความหน่ายละถึงนิพพาน ก็เมื่อเธอ ทั้งหลายจะคิดพึงคิดว่านี้ทุกข์ละถึงนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะความคิดนี้ประกอบด้วยประโยชน์เป็นพรหมจรรย์เบื้องต้น ย่อมเป็นไปเพื่อความหน่ายและถึงนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อความรู้ตาม เป็นจริงว่านี้ทุกข์ละถึงนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลาย จงอย่าพูด ถ้อยคำแก่งแย่งกันว่าท่านไม่รู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้เรารู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ท่านจะรู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ได้อย่างไรท่านปฏิบัติผิด เราปฏิบัติถูก สิ่งที่ควรพูดก่อนท่านพูดเสียทีหลังสิ่งที่ควรพูดทีหลัง ท่านพูดเสียก่อนเป็นประโยชน์กับเราไม่เป็นประโยชน์แก่ท่าน ความเป็นไปอย่างอื่นที่คลาดเคลื่อนท่านประพฤติแล้ว ท่านยกวาทะขึ้นแล้ว เพื่อเปลื้องวาทะของผู้อื่น ท่านถูกข่มขี่แล้วท่านจงชำแรกออก ถ้าท่านอาจ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะถ้อยคำนี้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่ใช่พรหมจรรย์เบื้องต้น ย่อมไม่เป็นไปเพื่อความหน่ายและถึงนิพพาน ก็เมื่อเธอทั้งหลายจะพูดพึงพูดว่านี้ทุกข์ละถึง นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะถ้อยคำนี้ประกอบด้วยประโยชน์เป็น พรหมจรรย์เบื้องต้น ย่อมเป็นไปเพื่อความหน่ายและถึงนิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ละถึง นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงอย่าพูดติรฉานกถา ซึ่งมีหลายอย่างคือพูดเรื่องพระราชาเรื่องโจรเรื่องมหาอมาตย์เรื่องกองทัพเรื่องรบเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องผ้าเรื่องที่นอนเรื่องดอกไม้เรื่องของหอมเรื่องญาติเรื่องยานเรื่องบ้านเรื่องนิคม เรื่องนครเรื่องชนบทเรื่องสตรีเรื่องบุรุษเรื่องคนกล้าหาญเรื่องตอกเรื่องท่าน้ำเรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้วเรื่องเบ็ดเตล็ดเรื่องโลกเรื่องทะเลเรื่องความเจริญและความเสื่อม ด้วยประการนั้นๆข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะถ้อยคำเหล่านี้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เป็นพรหมจรรย์เบื้องต้น ย่อมไม่เป็นไปเพื่อความหน่ายและถึงนิพพาน ก็เมื่อเธอทั้งหลายจะพูดพึงพูดว่านี้ทุกข์ละถึง นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะถ้อยคำนี้ประกอบด้วยประโยชน์เป็นพรหมจรรย์เบื้องต้นย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย ละถึง นิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์และถึงนี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ธรรมจักกัปปวัตตนะวรรคที่ 2